สวัสดีครับ อยู่กับเอ็มเอ็มกรุ๊ปสกลนครคือเก่าและเหมือนเดิมครับผม มื้อนี้ครับ มาเบิ่งไพวันจักหน่อยครับผม รถแห่อาจารย์ไพวันครับ ใส่แอลแล้วครับผม กำลังตัด ลงแอลแล้วครับ ลงแอลแล้วครับ กำลังแปลง แปลงร่างครับ ครับผม กำลังตัดครับผม ช่างกำลังตัด โอเคครับผม เวอร์ชัน 2 ครับ ท้ายหมุนครับ กำลังสิหมุนได้ครับ มื้ออื่นก็สิหมุนได้แล้วล่ะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ รถแห่ไพวัน ทางอำเภอพังโคนครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นครับ จะมารีวิวสู่เบิ่งครับว่าหมุนแล้วเป็นอะไรครับ สิใช้ทักษะการหมุนแบบไหนครับ ก็รอติดตามตอนต่อไปครับผม เอ็มเอ็มกรุ๊ปสกลนครครับผม บรรยากาศฝนกำลังสิมาครับ พายุกำลังสิเข้าครับมื้อนี้ สนใจติดต่อ 0801984639 ครับผม เอ็มเอ็มกรุ๊ปสกลนครครับ จวด